สวัสดีครับ วันนี้นะครับโฟกัสนัดเพื่อนๆ มาเล่นบอร์ดเกมนะครับ ที่ร้าน Dice Cup นะครับ เรามาดูกันเลยว่าวันนี้ ที่ร้านเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ ส่วนค่าเข้านะครับ การเล่นบอร์ดเกมนะครับท่านละ 50 บาทต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะครับเด็กๆพร้อมอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ มีพี่พนักงานนะครับคอยแนะนำนะครับ
ใช่ครับ เลือกเสร็จแล้วก็เลือกสุ่มเปิดครับ
อันนี้ได้เวลานะครับ
นี่พี่ให้ใบเวลามาแล้วนะครับ
สองใบ แล้วก็อันนี้เลือกสิ่งที่ชอบเลยครับคนละหนึ่ง
ปึ๊บ นี่ก็มีสมาชิกวันนี้ครับ ดังนี้ มีโฟโต้ มีโฟกัสนะครับ มีตาล มีคูเปอร์
ตาต่อไป
และก็
สำหรับนักสืบให้เดิน
พี่ก้องนั่นเอง
ได้หมดครับห้องนี้ได้หมดเลย
นะครับเกมแรกที่เราเลือกเล่นนะครับ
ใช้ความสามารถหรือว่าจะหยิบ
เดินเก็บไม่ได้
ชื่อเกมอะไร
ครับแต่ว่าหมาจิ้งจอกจะเดินได้
นี่ลองดูลองดู
เพราะพี่ลืมแจก 2 เหรียญตอนต้นเกม
ใช่ใช่ ตอนเริ่มเกมต้องได้คนละสองเหรียญด้วย
เนี่ยจะมี
เริ่มต้นก็ set up
พี่ พนักงานที่ร้านนะครับ คอยแนะนำนะครับ วิธีการเล่นเกมนะครับ
สุ่มหยิบหนึ่งใบครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราปล่อยให้เด็กๆเล่นเกมไปก่อนนะครับ
เสร็จแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งครับ
เรามาดูนะครับ เกมแรกคือเกมอะไร เกมแรกนะครับ เกมนี้
เสร็จแล้วเริ่มเปิดผู้ต้องสงสัยสองใบครับ
คูป
เลือกคำว่าเราจะทำอะไรเราจะหยิบหนึ่งเหรียญหยิบสองเหรียญหรือว่าช้อนเอาตัวละคร หยิบหนึ่งเหรียญนะครับ
เฮนรี่กับเฮนรี่นะครับ
อ๋อหยิบสองเหรียญ
เดี๋ยวเราปล่อยให้เด็กๆเล่นไปกันไปก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านนะครับ ว่าที่ร้านนะครับมีเกมอะไรบ้าง เยอะมากเลยครับ
เงื่อนงำว่าใส่อะไร
นี่
โอเคครับถอยต้องเป็นเท้านะครับ ได้หนึ่ง
แกจะโกหกว่าแกเป็นตัวอะไรก็ได้แต่ว่าแกจะ
ถอยใหม่ได้ครับ ถอยใหม่ได้
มีเกมเยอะมากเลยครับ
โอเคอันนี้ได้ห้านะครับเดิน
นี่เป็นโซนเกมที่สามารถเลือกเล่นได้นะครับ
ไปทอยเท้าก่อน
มีเต็มไปหมดเลย นะครับ
ได้ครับ โอเคก็หยิบหนึ่งอันครับ
เยอะมาก
ผ้าคลุมนะครับเราดูว่า
สำหรับที่ร้านนี้นะครับนอกจากมีเกมให้เล่นเยอะมากแล้วนะ ก็ยังมีเกมนี่
ขโมยมีผ้าคลุมไหมนะครับ
ที่ร้านจัดจำหน่ายด้วยเต็มไปหมดเลยครับ
ปุ๊บสีเขียวแปลว่ามีนะครับขโมยจะต้องมีผ้าคลุมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีผ้าคลุมเอาออกเลยครับ
ให้พี่รู้ขอหยิบ3 เหรียญ
นะครับอันนี้ก็ไม่มีผ้าคลุมนะครับเอาออกอันนี้คือมีผ้าคลุมนะครับ
โฟกัสต้องแอบแอบหน่อยลูก การ์ดของกัสอะ
คือจะเปิดเพิ่มต้องทอยให้ได้ตา ใช่ครับเราต้องประกาศว่าเราจะเปิดเพิ่มแล้วเราก็ทอยให้ได้
ให้พี่ใส่3 เหรียญก็พอ
ครับต่อไปถูกต้องครับแล้วก็ดูครับ
เขาจะเปลี่ยนเป็นจั่วมาสองใบครับ แล้วก็เลือกจั่วสองใบ
ตอนนี้ครับ กำลังฝึกเล่นอยู่ตาแรก
สองใบไปไว้ใต้กล่อง
โจรไม่มีโรค
อาจจะยังงงๆอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวตาต่อไปสนุกแน่นอน
มีผ้าคลุมแต่ไม่มีโรค
โตสนุกไหมลูก
ไม่ตลก
สนุกสิ
เราไม่ได้ตลก
โตยังงงๆอยู่
เดี๋ยวตาหน้าก่อนน้อง
เดี๋ยวเราจะเล่นกับน้อง
เดี๋ยว 3 ปีหน้า
มีผ้าคลุมไม่มีโรค เป็นไปได้ครับตรงนี้เป็นไปได้
ฆ่าได้แล้ว
เป็นยังไงบ้าง ใครโทรมาลูก
สวัสดีค่ะ
อ๋อพี่กรณ์โทรมา มาดูครับที่ตาแรกยังไม่จบเลย เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าตาลใช้7เหรียญใช่ไหมตาลใช้7เหรียญใช่ไหม ฆ่าใครเอ่ย
นี่
ฆ่าเปอร์เปอร์โดนไป1ชีวิตแล้วเปอร์เหลือกี่ชีวิตลูก
ถ้าถามหมั่นไส้ค่ะ
เดี๋ยวอ๋อหาหมันไส้ด้วย
ตาพี่ก้อง
ตาพี่ก้องแล้วอ่ะพี่ก้องมีกี่เหรียญตอนนี้
3 เหรียญ
7เอา7แล้วจัดการเลยไหม จัดการเลยไหม
แล้วแกก็มี7
เป็นน้าแสนจัดการเปอร์เปอร์ตายเลย เปอร์เหลือชีวิตเดียว
แต่เอาจริงนะ
ฮะ
ถ้าสมมุติว่าเรามีครบ10เหรียญนะครับแล้วตาต่อไปมันวนมาที่เรามันจะบังคับให้เราใช้คำสั่งคืนแล้วนะฮะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
บังคับฆ่าละ
เลือกฆ่าเขา แต่ถ้าเป็นฉันนะฉันจะเลือกฆ่าคนที่2ใบก่อนเพื่อที่จะได้เท่าเทียมกันแล้วก็ฆ่า
มูฟก็คือป้องกันการบริเวณก็คือสมมติถ้าเกิดมีคนอื่นเขาขอหยิบสองเหรียญปุ๊บเราบอกว่าเราเป็นมูฟแล้วก็ดันให้คนนี้มา
แกก็ตาย ฆ่าอย่างเงี้ย
มีรอยขาวครับ
เออ
ขาวสีขาวใช่ไหมครับ สีขาวแปลว่าไม่
นั้นฉันตามสองเหรียญเออ
นะครับ
ส่วนโฟโต้ก็กำลังง่วนอยู่กับการ ค้นหาของ
เดี๋ยวขโมยรู้ก่อนไม่ใช่ขโมยสองเหรียญต้องการอันนู้นไม่ใช่ต้องการอันนี้ผิดตัวแล้วค่ะ นี่สอง รู้สามเหรียญแกไป
สรุปหน่อยครับว่าสรุปหน่อยใครชนะ เย้ฟุก โอ้ฟุกฟุกฟุก ฟุกฟุกไม่เชื่อหรอกว่าเก่งจริง ตาต่อไปตาต่อไปโต้เล่นด้วยใส่โต้เล่นด้วย
เกมนี้อีกรอบ
โต้เล่นพร้อมเจ้เล่นกับเจ้ไง
เล่นเกมนี้อีกรอบเหรอ เอาอีกรอบเดียวก็พอเพราะว่าพอเล่นไป
แหมจบไปแล้วหนึ่งรอบครับจบไปแล้วหนึ่งรอบจบแล้วหนึ่งรอบเดี๋ยวกำลังขึ้นเกมใหม่
นานๆแล้วอ่ะมัน แจกเหรียญคนละ2 เหรียญ้
เย
มีให้เราด้วย
นี่น้องเด็กๆเปลี่ยนเกมแล้วนะครับ
มันมีสีแดงแล้วมันมีกบเพราะฉะนั้นต้องหยิบ
เล่นเกมใหม่ เกมนี้น่าจะอาศัยความเร็วในการเล่น
มีสองอันนะครับอันนี้หยิบตามสิ่งที่มันมีอยู่กับอันนี้คือหยิบสิ่งที่มันไม่มี
ที่ร้านกำลังอธิบายอยู่นะครับว่าเล่นกันยังไงเรามาดูกัน
ไม่มีทุกอย่าง
ก็คือ ทั้งสิ่งของและสิ่งนะครับก็คืออธิบายอีกที
เกมนี้นะครับก็คือ
อันนี้มันมีผี
ตามจริงเกมเนี่ยเราเป็น
มีสีแดงมีกบและมีสีเทานะครับผมเพราะฉะนั้นต้องหยิบอันนี้
นักเรียนนะครับในโรงเรียนเวทมนต์นะครับเสร็จแล้วเราก็
นะฮะ
แหกเข้าไปในห้องลับ
ตามนั้นนะฮะ
แล้วปรากฏว่าเราไปทำของหล่นนะครับเราก็เลยต้องกลับไปเก็บของเพื่อไม่ให้ครูมาเห็นนะครับ
หยิบ ถ้าหยิบถูกต้องเราจะได้การ์ดไปนะครับผม
ระหว่างที่เก็บเนี่ยก็คือ มันจะมีกำแพงล้อมอยู่ตัวนี้คือกำแพงนะครับถ้าเราเดินไปชนกำแพงเนี่ยลูกเตะของเรานะครับตรงตัวละครเนี่ย
ถ้าหยิบผิดแล้วมีคนหยิบถูกเราต้องเอาการ์ดของเราที่ได้มาให้เขาไปนะฮะ เล่นอย่างนี้วนไปเรื่อยๆใครได้การ์ดเยอะสุดชนะครับแค่นั้นเลย
มันจะมี อันนี้เป็นตัวละครของเรานะครับ
โอ้เกมนี้น่าจะสนุก
ต้นเล่นเนี่ย
อาศัยความเร็วและความเข้าใจ
นะครับมาคุยกับตัวละคร
อันนี้เดี๋ยววางไว้ตรงกลางครับให้ทุกคน
นะครับก็คือ
เดี๋ยวพี่เปิดให้
ติดเอาไว้ในลักษณะ
นะดูตอนแรกดูตาแรกดูตาแรก
ผมเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะติดเอาไว้อย่างนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราเดินไปแล้วมันชนกำแพงลูกเหล็กมันจะหล่นนะครับถ้าเกิดเราเดินไปชนกำแพงลูกเหล็กหล่นเนี่ยเราต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่
สาม สองหนึ่ง
ครับ
ไปครับ
โต้อย่าเพิ่งยุ่งเลยโต้
ถูกต้องครับสีแดงเอ้ยไม่ได้มีผ้า
มันจะหล่นมาตรงสีช่องนี้ครับ
อ้าวสีเทา
อันนี้ครับอันนี้
ถูกต้องครับ
เมื่อกี้ถูกแล้ว
ต้องถูกเฉยเลย
อันนี้ก็จะเป็นไม้เนี่ยมันจะมีเล่นสองแบบครับแบบแรกก็คือเล่นแบบเริ่มต้นก่อนจะใช้ไม้ 19 อันนะครับ
สาม สอง เอามือออกก่อนเอามือออกก่อนทุกคนเอามือออกจากก่อนนะครับสามสองหนึ่งไปครับ
เสร็จแล้วถ้าเกิดเป็น advance ขึ้นก็จะใช้ไม้24อันหรือเราจะค่อยๆเล่นตาม
โอ้
ตาม
<laughs>
โหอยู่จังเลยอ่ะ
ใครถูก
นะครับแต่ว่าเริ่มต้นแรกสุด 19 อัน
ใครถูก
มาถูก
เวลาเราวาง
ตาลถูก
อันนี้ครับอันนี้
แบบแรกก็คือวางตามที่กำหนด
โหตันอยู่ในพื้นเลยอ่ะ ไม่
อีกแบบนึงคือวางยังไงก็ได้แล้วแต่เรา
ใครเร็วใครได้ โอเค
แข่ง
แต่ว่า
ใช่ใช่กินนี้ใครเดียวใครได้ลูก
เกมนี้แย่งกันนะ
ทุกช่องจะต้องมีทางเข้าห้ามปิด
แย่งกันนะครับเกมนี้
โต้มือออกก่อนนะ
ทุกคนเอามือออกครับทุกคนเอามือออก
จังเลย
ทางเข้าไม่ได้
เจ็บปวดเกมนี้
นะครับ
สามสองหนึ่งไปครับ
อันนี้เนี่ยเมื่อกี้ก็ถูก อันนี้ก็เราจะเปิดให้จับก่อนนะครับแต่ว่าระหว่างเล่นห้าม
สีแดงครับสีแดงสีแดง
เอาทำไมไม่มีใครเข้าใจเลยอ่ะ เข้าใจปะ
ไม่มีไม่มีอะไร
นี่ยังไม่บอก
อธิบายครับรูปนี้นะครับสังเกตมันมีกบ
เวลาที่เราจะเดินไปตรงไหนนะครับหลังจากที่เราดูเสร็จแล้วนะครับเราจะ
มันมีหวี มันมีสีขาวและมันมีสีเทา
ปิดนะครับแล้วก็หมุนหนึ่งรอบนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องหยิบอันนี้ ครับผม
เสร็จแล้วแต่จริงแล้วมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเพราะ
แต่มันจะสอง
แล้วก็เอา
ไม่ได้เล่นมา
ที่เดินนะครับ
ผ้ามาวางไว้ตรงกลาง
คราวนี้
โอเควางให้ห่างกันนะ
เวลาเราจะเดินไปทางไหนนะครับเราจะสุ่มหยิบสัญลักษณ์ขึ้นมาอย่างเช่นอันนี้เป็นรูปกานะครับคือตรงนี้นะครับ
สาม สองหนึ่งไปครับ อันนี้ครับอันนี้ครับ
ไปเร็ว
คนจะต้องเดินไปได้ตรงนี้ให้ได้
<laughs>
แล้วก็เมื่อกี้สองคนคว้าผิดใช่ไหมฮะ
ใครถึงก่อนคนนั้นได้สัญลักษณ์ ใครเก็บครบ5 สัญลักษณ์
ให้การเขาไปเลยฮะ
ครับแต่ว่าเวลาเดินไม่ใช่เราอยากเดินกี่ช่องก็เดินนะครับ
ก่อนหยิบดูดีๆครับไม่งั้นเราจะแจกคะแนนให้คนอื่น
ต้องดูก่อนลูกใจเย็นใจเย็นคิดก่อนคิดก่อน
เต๋ามันหายไปไหนแล้ว
สาม สองหนึ่งไปครับ
ใช้ลูกเต๋าเดียว
น้ำเงิน
ลูกเต๋าเนี่ยมันจะมีหน้าหนึ่งนะครับ
ก็ดีนะ
กบครับกบใครหยิบก่อน
หนึ่งแล้วก็หน้าสองสองอัน
อ้าวใครหยิบก่อน
ไปจบไป
ฟังช่วงมาไปช่วง
เวลาเราทอยได้หน้าไหนอย่างเช่นหน้าหนึ่งก็คือเดินได้หนึ่งช่องนะครับถ้าเดินทอยได้หน้าสามก็เดิน เวลาเดินมีเงื่อนไข
โต้หยิบถูกบ้างยังเนี่ยยังไม่ถูกเลยลูกไม่ใช่ไม่ใช่โต้ต้องดูโจทย์ลูก
แล้วก็ไม่ถูก
กำแพงมันจะอยู่บริเวณนี้ครับเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วลูก
สาม สองหนึ่งไปครับ
โอ้ยมีการโดนตากันแล้วครับ
อันนี้ครับอันนี้
ใครหยิบอ่ะ
ทหาร
ตาไหนอีกแล้ว
วาง
กล้องได้มั้งยังเนี่ย
วางก่อนวางก่อน
ว่า
วางก่อน
เราเป็นสีแดง
สามสอง
เป็นสีแดงเราจะมีลูกเหล็กนะครับข้างล่างคราวนี้สมมติเราจะเดินมานี่เราเดิน
หนึ่งไปครับ
สีเทาสีเทาสีเทา
สองอันนี้ลูกเหล็ก
สีเทาครับผม
เห็นไหม
งงไหมเนี่ยงงไหมเด็ก
งง
นะครับต้องกลับมาเริ่มต้น
สามสอง
มองไปข้างล่าง
ไปครับ
นี้เป็นเกมใหม่นะครับหยิบการ์ดขึ้นมาแล้วก็ต้องทำตามที่การ์ดสั่งว่าทำอะไรนะครับ ตอนนี้เสียงของโฟกัส
ง่าย
เอาการ์ดปิดตาหนึ่งข้างของตานี่อะไรนะปิดจมูกติดคอของคูเปอร์นี่อะไรเต็มไปหมดเลย
แบบไหนอะ
ง่ายมาก
ของพี่ก้องครับ การ์ดทำอะไรครับให้แหย่จมูก ให้เอานิ้วแหย่จมูก
แล้วไปแล้วอ่ะ
ของโต้ทำอะไรลูกของโต้ทำอะไร
การนี้แตะ
มือขวาอยู่เหนือมือซ้าย
คิ้วซ้าย
คิ้วซ้ายคิ้วซ้ายคิ้วไปอ่ะ ก็ไม่มีคิ้ว
มีเริ่มมีคิ้วแล้วครับเริ่มลามปามแล้วครับ
ตาพี่ก้อง
ตามพี่ก้องครับมาดูซิเป็นยังไงมั่ง
การนี้วางบนนิ้วกลาง
เราจะสวยจังเลย
การ์ดวางบนนิ้วกลางลูก ข้างไหนก็ได้ข้างไหนก็ได้ลูก ตาโฟโต้ตาโฟโต้ ก็หยิบ
ไอเปอร์ไม่แตะล่ะ แตะคิ้ว
การ์ดอ่านให้น้องหน่อย
เปอร์ลืมแตะคิ้ว
การนี้วางบนแขนซ้าย
เอาบนแขนซ้าย
แค่ที่เขายกมือ
ไม่กินการตกอ่ะ
กระตกค่ะ
โอเคออกจากเกมนะครับ
ว้ายเจ๊แพ้หนึ่งแล้ว
งั้นเปอร์ก็ออกเปอร์เอาออกจากคิ้ว
วางบนแขนซ้าย เอาแขนซ้ายไว้ข้างล่างก่อน
ถ้าหยิบการ์ดไม่ได้แล้วก็ถือออกเหมือนกันนะฮะ
งอข้อมือข้างซ้าย
เอามาแล้วเหรอ
ข้างซ้ายไหน
ยังนี้ใครยังยกมือไหว้ไม่ได้ ลำบาก น่าสงสารอ่ะ
ความพยายาม
เอาละเริ่มละ
ถ้านิ้วชี้โดนอะไรเลย
ข้างนี้ไงข้างนี้ไม่ได้ใช้
เวลาผ่านไป30 นาทีแล้วครับลูก
ยัง
ไม่อยากเขาไม่ได้บอกว่านิ้วชี้ข้างไหน
ยอมแพ้ไหม ยอมแพ้ไหม
ยอมก็ได้
ยอมแพ้นะโอเคออกจากเกม โตยอมแพ้โตบอกโตเมื่อย <laughs> เอาแล้ว
นิ้วขวา
ยอมหนึ่งคนเหลือกี่คนเนี่ยเหลือ2 คน
นิ้วชี้ห้ามโดนอะไรเลยข้างหนึ่ง พี่ก้องสู้สู้พี่ก้องสู้สู้
หูข้างหนึ่งแนบไหล่
เดี๋ยว อะไรนะ
หูข้างหนึ่งแนบไหล่
หูแค่หูข้างหนึ่งแนบไหล่เอาแล้วกล้องถ้ากล้องเริ่ม
ยกนิ้วโป้งด้วยยกนิ้วโป้งด้วย
นิ้วโป้งใส่จมูกอ่ะนิ้วโป้งกับอะไร ใช่อย่าลืมท่าเดิมตัวเอง
งอข้อมือ นิ้วก้อยซ้ายชี้โดน
นี่ไงมันก็ชี้อยู่แล้วอ่ะ
ชี้โดนไม่เป็นไร
การนี้ใช้ทั้งสองมือจับ
มันงอ
การนี้ใช้สองมือจับ
ตายตาย
อ้าวไม่ได้เดี๋ยวนิ้วโป้งทำไงอ่ะแจกจมูกอ่ะ
ถือว่าไม่ได้แล้วถือว่าแพ้ ถือว่าไม่ได้แล้ว
ถือว่า
เย้ใครชนะ
โอ้ยเจ็บคอแทน
โอ้โหคนนี้ชนะครับตาลชนะเย้ ครับมีสมาชิกมาเพิ่มคือพี่กรอยนะครับพี่กรอยมาเพิ่ม
เปิด
หรือเกมใหม่
ไม่เนี่ย
กล้องเกมมีชื่อเกมว่าอะไรนะ
ไม่ ฉันรู้
เกมล่าแม่มด
โอเค
นี่พี่กำลังอธิบายเกมอยู่ครับ เกมนี้น่าจะยากอยู่ เดี๋ยวหมดเกมนี้เราจะพักทานข้าว
เดี๋ยวทุกคนดูแล้วนะครับผมดูการแล้วก็แบ่งตัวนะครับถ้าเรามีแม่มดแม้แต่ใบเดียวเราเป็นแม่มดเลยนะครับผม ถ้าไม่ใช่เราเป็นถ้าไม่มีเราเป็นคนธรรมดาครับถ้ามีสายตรวจเราเป็นสายตรวจนะครับผม เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวจะเป็นเข้าสู่คืนแรกนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ทุกคนหลับตานะครับผมตัวละครเปิดไว้เลยครับตัวละครเปิดไว้เลย ตัวละครเปิดไว้แล้ววางไว้หน้าตัวเองเลยครับผม เดี๋ยวทุกคนจะหลับตานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกอย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวจะเรียกให้ทุกคนเดี๋ยวจะเรียกให้แม่มดลืมตานะครับเดี๋ยวทุกคนหลับตาก่อน
ห้ามโกงนะ
ทุกคนหลับตานะครับ แม่มดลืมตาครับผม แม่มดครับนำแมวดำแห่งความอับโชคครับไปวางไว้หน้าคนคนหนึ่งครับผมใครวางไว้หน้าตัวเองก็ได้นะครับ
ห้ามโกงนะ
เดี๋ยวทุกคนหลับตาค้างไว้ก่อนนะครับ3 2 1 ลืมตาครับผมลืมตา
หลับตาหลับตาหลับตา ว่าลืมตา
แมวดำอยู่ที่หน้าใครครับ
โต้
จะได้เล่นเป็นคนแรกนะครับผม
พามพาม ไหนแมวดำพามพาม
ที่น่าแค้นเรา
ตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นแม่มดไง ไม่รู้
เข้าใจจะได้ยินเสียงโซ่
เกมนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เขาเริ่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะแจกไพ่ให้คนละ2ใบเป็นไพ่เริ่มต้นนะครับผมโดยเกมนี้วิธีเล่นก็คือเราจะผลัดกันเล่นไพ่ไปเรื่อยๆนะครับ พอเข้ามาในตาเราปุ๊บเราต้องเลือกว่าเราจะเล่นไพ่หรือเราจะจั่วเพื่อจบรอบนะครับวิธีเล่นก็คือไพ่ในเกมนี้จะมีทั้งหมด3แบบด้วยกันครับผมแบบที่1จะเป็นสีแดง
ตอนนี้ครับก็ให้พี่อธิบายวิธีการเล่นเกมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
สีแดงคือ ข้อกล่าวหา ครับเราสามารถเล่นกี่ใบก็ได้คือในหนึ่งรอบของที่เป็นรอบเล่นของเรานะครับเราสามารถเล่นไพ่กี่ใบก็ได้ ถ้าไพ่เข้าข้อกล่าวหาเราเล่นปุ๊บให้เราเอาไป
เริ่มภาคบ่ายนะครับ ภาคบ่ายร้านเต็มเลยครับ โต๊ะเต็มไปหมดเลยก็ต้องมานั่งโต๊ะเล็กๆแล้วก็เบียดเบียดกันนิดหน่อย นะครับมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา2คนคือพี่กรณ์กับพี่ของ ตาล นะครับ
ตาโกได้เกมแต่ว่ามันไม่
รอบนี้โตเล่นด้วยโตเล่นเป็นป่ะดู โฟโต้ โตเล่นเป็นเปล่า โตเล่นเป็นเปล่าลูก
ตาแก
โตเล่นเป็นไหมโตเล่นเป็น
ตาใคร
พี่ก้องกับพี่กอยช่วยกันดูอยู่
ฉันจับได้แล้วพี่การแต่ว่ามันตากัน
ที่นะครับ เกมนี้นะครับชื่อเกมว่า
เปิดไปเลย
เกมนะครับผมเกมนี้ก็คือ
ได้ต้องให้พี่เลือกต้องให้พี่เลือก
สนุกสนุก เกมล่าแม่มดครับเกมนี้
รู้แล้วไปไหน ลงไปเลยลงไปเลย นี่รู้ว่าโฟกัสเป็นใครอ่ะ จะเล่นอีกรอบไหมหรือจะเปลี่ยนเกม
เสียงดังมาก
เล่าเลยโถ
ที่เป็นคน
อีกรอบ
พ่อให้ดูใบนี้ไม่ใช่แม่มด
แกไอเปอร์บอก
จบเก
ไม่ใช่แม่มดขอกิน
ม อันนี้เกมใหม่นะคะเพื่อโต้โดยเฉพาะ
ม่วงอันนี้ม่วงว่า
เพื่อโฟโต้โดยเฉพาะเลย
อันนี้คือเลือกได้เลย ได้ถ้าจำได้
เขาบอกสนุกมาก สนุกไหม
สนุก ม่วงกับสนุก สนุก นี่
เราไม่ขโมยของเพื่อนบ้างเหรอ
ก็
เราเปิดได้อันเดียวเปิดได้อันเดียว
ง่ายมากเลย
โต้ยไม่ยุ่งนี่ไม่อาจารย์เรา